เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด
สวัสดีค่ะ นี่คือครัวของคุณชายค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ต้นอ้อนะคะ ซึ่งเจ๊ต้นอ้อมาพร้อมกับผู้หญิงอีกสองคนค่ะ ชื่อพิงค์และเกสค่ะ ซึ่งวันนี้เจ๊ต้นอ้อจะดูแลเรื่องอาหารไทยร่วมสมัย และอาหารฝรั่งเศสแบบโมเดิร์นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีแขกพิเศษอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้าหญิงเจ้าชายค่ะ ขอคารวะเจ้าหญิงและเจ้าชาย ที่พระองค์มาร่วมเสวยพระกยาหาร เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเจ้าค่ะ ทั้งสองพระองค์ทรงสามารถสั่งได้ทั้งสองสไตล์เลยนะคะ
โอ้ ดีเลย โต๊ะเราสามารถสั่งได้ทั้งหมดเลย
พิงเกส โต๊ะเจ้าหญิงและเจ้าชาย สั่งอาหารทั้งสองสไตล์ด้วย พวกเธออย่าลืมบอกกับพี่โอคาโนะแล้วก็พวกแก๊งสามหนุ่มนะ รับทราบค่ะ สองไก่ สองปลา กี่นาที
สามนาทีครับ
ออเดอร์โต๊ะสองและสาม สี่ทูน่า สี่ล็อบสเตอร์
ครับ
โต๊ะที่สี่ สองเนื้อ หนึ่งปลา และหนึ่งไก่
ครับ
เชฟหญิงครับ พอดีไก่ของเราหมดแล้วครับ
ไม่มีเหลือเลยเหรอ
ครับ
เออ ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ ในตัวแทนของครัวคุณชายนะคะ พอดีไก่ของเราหมดแล้วนะคะ เราจะมีตัวปลากับตัวเนื้อ และก็ข้าวแกงกะหรี่ อยากจะเปลี่ยนไหมคะ ขอเปลี่ยนเป็นข้าวแกงกะหรี่แล้วกันค่ะ
ขอเปลี่ยนเป็นตัวเนื้อแล้วกันครับ
เจ้าสองตัวไก่นี่ใช้ไม่ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นข้าวแกงกะหรี่กับหนึ่งเนื้อนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอามาเสิร์ฟให้นะคะ Service เอาอาหารไปเสิร์ฟ
ครับ
วันนี้เราต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไก่มาไม่พอเสิร์ฟ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ก็จะมีตัวปลากับ กุ้ง และก็แกงกะหรี่ให้นะคะ และพวกเราก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้อาหารต้องล่าช้านะคะ
พวกเราขอโทษนะครับ ค่ะ
ทุกคน enjoy ได้เลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับการคุมครัวของสามสาวอาหารสองสไตล์ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ